สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามณี จันทะขิน วันนี้จะมานำเสนอการทำกะเพราหมูสามชั้นกันค่ะ
วัตถุดิบหลักของเรานะคะ คือมีกะเพราหมูสามชั้น แล้วก็พริกกระเทียมที่เราโขลกทิ้งไว้ค่ะ
อันดับแรกนะคะ ตั้งน้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกทิ้งไว้ ผัดให้เข้าที่ให้มันได้กลิ่นหอมค่ะ ผัดจนกว่าจะเป็นสีเหลืองนะคะ อันดับต่อไปใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วคนให้เข้าที่นะคะ ให้หมูของเราสุก และได้กลิ่นหอมของพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ค่ะ ผัดเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดจนกว่าหมูจะสุก ต่อไปใส่เครื่องปรุงรสนะคะ มีน้ำปลา ซอสหอย ใส่ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ต่อไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้หมูที่เราผัดมีรสชาติ ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ผัดจนกว่าจะเข้าที่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่กะเพราลงไปได้เลยค่ะ ผัดจนกว่ากะเพราจะสุกนะคะ ให้เข้ากับหมูที่เราผัดทิ้งไว้ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอผัดได้ที่นะคะนำใส่ จานที่เรา ใส่ข้าวไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกะเพราหมูสามชั้นขอบคุณค่ะ